อันนี้เดินอย่างเดียวคันนี้ครับ เอ เค สองร้อยรุ่นของมาร์คซิกนี่ครับเดินอย่างเดียวครับผม ลงบ่อยครับคันนี้ครับ ลงครับลง ไหนอีกครับผมไปไหนอีก ก็เสียงตัวเดินทำไมหอนเสียงดังจังเลยครับผม ทำไมหอนแล้วครับผม ได้ยินไหมครับด้านซ้ายเลยครับหอนเยอะ หอนเสียงดังมากครับด้านซ้าย เครื่องแล้วครับเครื่องแล้ว ตัวเดินแรงครับตัวเดินแรงครับผม เนี่ย มาดูกันต่อครับเมื่อกี้ครับ คุยเรื่องงานกันแป๊บนึงครับผม สอบถามเรื่องงานกันครับผม โอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว งัดออกเลย น่านออกแล้ว <laughs> รถไถดันบอกอ่ะ ว่าเองเลย มีรถไถนะครับนี่เสียเพียงครับแล้วก็ ล้อไทยลมครับผม เส้นสวนอ้อยครับผม ออกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับ ต่อไม้ครับต่อไม้ครับ เดินอย่างเดียวครับคันนี้ครับเดินครับ ถึงบ้านล้านห้าครับสภาพครับผม ไฟฟ้าเต็มครับ เอา ออกแล้วครับออกแล้ว โอ้ แรงครับแรง เอาไปไว้หน้าบ้านนะเนี่ยตอนเนี้ย ว้าว ใส่เอกไปเนี่ยพูดอ่ะ โอ้ ต้นโพครับลงครับผม ต้นโพต้นโพ ต้นโพครับ ย้อนแสงว่ะ อ๋อนี่ต้นไม้ใหญ่แล้วครับผมตอนนี้ ต้นหยังนะ ต้นโพอ่ะ ต้นเปื่อยกับต้นโพ กาฝาก แม่นกาฝาก ใช่ไหม ต้นน้ำต้นเปื่อย มีบางบ้างเหรอโอ้ มันหักมือหรือเปล่าตอนนี้ อืม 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 โอ้ หัวงูครับครอบครัวครับ โอ้ยงามครับปีนี้ ลากไหววะนะ ลากไหววะ แม่โคนี่แม่ไหววะแม่โค แม่ฮีได้วะ บอกกับเจ้ามาเรื่อยบอกต้นต้นเปื่อยอะ เรื่อยขายใช่ไหม เรื่อยแล้วตัดไปขายด้วยนะ
บอกเชื่ออยู่ต้องการนี้เอาเลยวะ
บอกให้มาบอกแล้วต้นเปื่อยนะ เริ่มปลูกแล้วอันนี้บอกอ้อยอะ
กำลังนี่แหละ
น้ำอะไรมาเนี่ย ลูกไหวจะปลาพี่น้อง ย้ายได้หรือเปล่าครับย้ายได้หรือเปล่า แต่เฮเตอร์คุณปู่เราต้นใหญ่กว่านี้ครับย้ายมาแล้วผมต้นสับสา หักหมดแล้วครับผม โอ้หวดบิดครับพ่อครัว
โอ้มันบ่ไปแล้ว
เอาไว้อะไรใช่ไหม
ท่อนนั่นน่ะเอาไว้ให้เฮาเด้อนะท่อนปอดปอดปอดนะ สองเมตร เต็มไม่พาย
แต่ว่า ครอบครัวจะไปเจียวพูดนั่นหมดเลย
เจ้ายังเจ้าไม่ต้นโพว่ะต้นเปื่อย
ไม่เปื่อย
บอกได้ว่าต้นโพว่ะ
นะต้นบัว
เสร็จเรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยครับ ครับ
ย้ายลงบ่อนะครับ กับ KOBELCO SK สองร้อย Mark หก คนเก่าคนเดิมครับเรียเล่มักจก